พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเวลาที่เราจะมานั่งทำความสงบนะ ก็ให้นั่งคูบัลลังก์ใช่ป่ะ นั่งคูบัลลังก์ก็คือ นี่แหละเอาขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาขาเนี่ยคูเข้ามา แล้วก็ ทำกายให้ตรงใช่ไหม อุชุงกายังยังกายให้ตรง แล้วก็ ดำรงสติเฉพาะหน้า ก็คือมีความระลึกรู้ตั้งความรู้สึกตัวเราที่ เฉพาะหน้าที่ลมหายใจเข้า หายใจออก เพราะฉะนั้นก็ให้ สังเกตลมหายใจ ว่า หายใจเข้าเนี่ยลมมันกระทบจมูกเราเนี่ย ตรงไหน ต้นจมูกกลางจมูกปลายจมูก ตรงไหนที่มันชัดนะ เราก็เอา ความใส่ใจความตั้งใจของเราเนี่ย ไป จดจ่ออยู่ที่ สัมผัสของลมที่มันกระทบจมูกเรา แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าความรู้สึกตัวเนี่ยต้อง ให้มันแจ่มชัด ลืมตาเมื่อกี้ ความรู้สึกตัวเรา ก็ถือว่าเป็น100นะ หลับตาก็ให้มันยัง คงความเป็น100นี้ไว้อยู่ อย่าให้มันเสื่องซึมลงไป อย่าให้มันหลบเข้าภวังค์ไป คอยเฝ้าสังเกตเห็นลมที่มันกระทบจมูกเรานี่แหละ เข้าเราก็รู้ออกเราก็รู้ แล้วก็ ไม่เพ่งลงไปที่ลมหายใจ ไม่ได้ต้อง เอาความเป็นเราวิ่งเข้าไปหาลมหายใจ ไม่ใช่ เราแค่ถอยออกมา ดู ว่าลมหายใจเนี่ยมันกระทบจมูกเราตรงข้างหน้าเรานี่แหละ นี่มันกระทบตอนลมเข้านี่มันกระทบตอนลมออก ไม่ได้ไปบังคับลมให้มันเข้าให้มันออกมันก็หายใจตามที่มันเป็น ที่มันได้อย่างปกติของมันน่ะ เราก็ค่อยๆเฝ้าดูสังเกตไปเรื่อยๆ ทีนี้มันแน่นอนแหละมันต้อง ใจเรามันก็เหมือนลิงนะ กระโดดไปต้นไม้กิ่งนั้นกระโดดไปเกาะกิ่งนี้ เดี๋ยวมันก็ ไปที่ความคิดบ้างนะ เราก็ไม่ใส่ใจ กับความคิด ที่มันกำลังคิดอยู่ เราก็ ดึงกลับมาไว้ ที่ลมหายใจเหมือนเดิม กับเสียงที่เราได้ยิน มัน ออกไปกังวลกับเรื่องเสียงเราก็ดึงมันกลับมาไว้ที่ลมหายใจ มันออกไปทาง ปวดหลังปวดเอวเมื่อยนั่นเมื่อยนี่เราก็ดึง มัน กลับมาไว้ที่ลมหายใจ ไม่ได้ไปใส่ใจ กับ ร่างกายไม่ได้ไปใส่ใจกับความคิด เอาความใส่ใจที่มีเนี่ยมาไว้ ที่ สัมผัสของลม ที่มันกระทบจมูกเรา ที่เฉพาะหน้านี่แหละ เราก็คอยทำอย่างนี้เนี่ยไปเรื่อยๆ มันก็จะสลับไปสลับมาอย่างนี้แหละระหว่างเผลอ กับ ดึงกลับมาไว้ที่ลมหายใจ สักพักมันก็เผลออีก แต่สิ่งที่ มันจะเป็นหน้าที่ของเราก็คือเราไม่ต้องไปหงุดหงิดกับมัน เผลอเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ แต่การที่เราจะไม่เผลอเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ มันก็ อาจจะไม่ปกติตอนนี้ เพราะฉะนั้น เผลอมันเป็นเรื่องปกติทำใจไว้เลยมันยังไงมันก็เผลอ ไม่ต้องไปหงุดหงิดกับมันว่าเอ้ยมันเผลออีกแล้วเผลออีกแล้วไม่ต้องไปหงุดหงิดกับมัน เรามีหน้าที่แค่ ใส่ใจ กับ ลมหายใจของเรา คอยเฝ้าดู อย่างนี้แหละ มันไม่ได้มีรสชาติในอารมณ์ ที่มันฉูดฉาด จี๊ดจ๊าดเหมือนกับเราไปดูหนังฟังเพลงล่ะ การที่เรามานั่งเฝ้าดูลมหายใจนะ ซึ่งบางทีมันก็รู้สึกว่า เบื่อ บางคนอาจจะรู้สึกดูไปมันก็เบื่อมันก็เซ็ง ทีนี้ก็ขอให้เท่าทันนี่แหละไอ้ความเบื่อความเซ็งตรงนี้เนี่ยแหละ ถ้ามันเบื่อมันเซ็งแล้วเรารู้สึกว่าเราเบื่อเราเซ็งเราหงุดหงิดแสดงว่าใจเราเนี่ย มันวิ่งไปหาไอ้ความเบื่อความเซ็งเนี่ย เราก็อย่าไปใส่ใจมันอยากเซ็งก็เซ็งไปอยากเบื่อก็เบื่อไป อยากคิดก็คิดไป เราก็ไม่ใส่ใจมัน เอาใจ ย้อนกลับมาที่ลมหายใจ จะไม่ต้องไปตามลมนะไม่ต้องไปตามลมเข้าไม่ต้องไปตามลมออก เรามีหน้าที่แค่ รักษาสติเฉพาะหน้าของเราไว้ ลมหายใจมันก็เป็นแค่เครื่องหมาย เป็นที่อยู่ ที่จะทำให้ใจของเราเนี่ยมาตั้งไว้ ตั้งอยู่ตรงนี้ไว้ ซึ่งมันตั้งอยู่กับลมหายใจแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ ใจมันกินอารมณ์ของการหายใจ หมายความว่า เวลาใจมันอยู่เรื่องอะไรมันก็ไปกินอารมณ์เรื่องนั้นแหละ ใจเรามันไปอยู่กับ เรื่องที่ทำงาน เขา บ่นเขาว่าเราเงี้ยเราหงุดหงิด ถ้าใจเรายังเอาเรื่องนั้นมาคิดอยู่ มันก็กินอารมณ์หงุดหงิดของเก่านั่นแหละเอาของเก่ามาปรุงใหม่ แต่ถ้าเราไม่ใส่ใจเราดึงกลับมาไว้ที่ลมหายใจได้เนี่ย มันก็ทำให้ ใจของเราเนี่ย ได้รับอาหาร คือลมหายใจ ดังนั้นการที่เรามานั่งหลับตา คอยสังเกตลมหายใจ หลับตาแล้วสังเกตลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกอยู่อย่างนี้ มันก็เป็นการเติมอารมณ์อันใหม่ให้ใจ ซึ่งอารมณ์ของการหายใจเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันที่เราไปดูหนังฟังเพลง มันก็เป็นอารมณ์แบบ กลางๆ เป็นอารมณ์ที่มันไม่ได้เจือไปด้วย ราคะโทสะโมหะ โลภะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่กับลมหายใจได้เนี่ยมันก็เป็นการปรับสภาพจิตใจ ให้ จิตใจของเราเนี่ยเป็นจิตใจที่ ได้หลีก ได้เว้นได้ถอยห่าง จาก โลภะโทสะโมหะราคะ ซึ่งการที่ใจเนี่ยมันหลีกออกจากราคะโทสะโมหะ โลภะเนี่ย มันก็ เป็นใจฝ่ายกุศลนะ ดังนั้นการที่มันเป็นอโลภะอโทสะอโมหะเนี่ยมันก็เป็นกุศลเกิดขึ้นในใจเรา ใจเราก็จะ คุ้นชินเคยชินได้ดีขึ้น กับสภาพของใจที่ปราศจาก โลภะโทสะโมหะราคะ เวลาที่เรามาทำอย่างนี้ให้ได้เรื่อยๆให้ได้บ่อยๆแน่นอนแหละมันมีความ เคยชิน มีความคุ้นชิน ซึ่งเราทำได้ดีทำได้บ่อยๆสิ่งที่มันจะได้จากตรงนี้ก็คือ นิสัย ใหม่ๆของใจ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราไม่ได้คอยเฝ้าสังเกตใจเราอยู่อย่างต่อเนื่อง เราก็จะ ปล่อยใจนั่นแหละ ใจมันก็ไปตามเรื่องตามราวของมันไปตามความคิดบ้าง คิดดีบ้างคิดไม่ดีบ้าง เหล่านี้ แต่พอเรามาฝึกหัดปฏิบัติอย่างนี้แล้วเนี่ย เรา พยายามที่จะดึงใจกลับมาไว้ที่ลมหายใจ พยายามดึงใจมาตั้งมั่นไว้ที่ลมหายใจ จนมันเริ่มมีความเคยชิน มีความคุ้นชินเนี่ย เวลาที่เรา ไม่ได้ตั้งใจ หรือปล่อยไปตามปกติ จากที่เคยเอาไปคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ มันก็จะกลับมา ที่ลมหายใจได้ สัดส่วนที่มันจะกลับมาอยู่ที่ลมหายใจมันก็จะมีมากขึ้น มันก็ทำให้สัดส่วนของการที่อยู่ดีๆใจเราไปคิด เรื่องนั้นคิดเรื่องนี้คิดเรื่องดีบ้างไม่ดีบ้าง คิดเรื่องที่เป็นไปเพื่อความกำหนัดยินดี คิดไปเพื่อความเศร้าหมองขุ่นมัว มันก็ลดสัดส่วนลงไป สัดส่วนอะไรที่เพิ่มขึ้นก็คือเพิ่มขึ้น สัดส่วนที่ใจจะอยู่ที่ลมหายใจ มีความสงบระงับอารมณ์ จากทางตาหูจมูกลิ้นกาย พอขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็จะเห็นโทษของการที่ใจเราไป วุ่นวายกับ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มากขึ้น เราก็จะเห็นคุณค่าจากการที่ใจเราไม่ไปวุ่นวายกับความคิด ไม่ไปวุ่นวายกับสิ่งที่เราเห็น ไม่ไปวุ่นวายกับสิ่งที่เราได้ยิน มีความสบายอยู่ในภายใน ตั้งมั่นอยู่ในภายใน พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะ ตอบตัวเองได้แหละว่าถ้าเราอยากจะ พักผ่อนจิตใจ ให้ใจเราสบาย ใจเรามีกำลัง ให้ใจเราไม่วุ่นวี่วุ่นวายเนี่ย เรามาทำอย่างนี้ คือรักษาใจเราไว้ที่ลมหายใจ รักษาใจโดยการที่เรามีสติอยู่ที่ลมหายใจ สติ กับสมาธิมันก็คนละอันกันนะ เวลาที่ใจมันวุ่นวี่วุ่นวายเนี่ย มันก็มีสติอยู่ได้ แต่การที่เรามีสติ จดจ่อต่อเนื่อง ตั้งลงณอันใดอันหนึ่ง มีลมหายใจเป็นต้น อารมณ์ของการหายใจมันก็ ตั้งมั่นลงได้ในใจของเรา ซึ่งมันก็เป็นอารมณ์ที่พอมันตั้งมั่นไปแล้วเนี่ย มันก็ ขึ้นชื่อว่าสมาธิมันก็เกิดขึ้นณตรงนั้น ความเป็นสมาธิมันก็เกิดขึ้นณตรงนั้น ตรงที่ใจเราตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ที่ มันดีก็ตามไม่ดีก็ตามนะ แต่ถ้ามันตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ฝ่ายดี เราก็เรียกมันว่าสัมมาสมาธิ เป็นสมาธิในฝ่ายดีอ่ะ แต่มันตั้งมั่นในฝ่ายไม่ดีมันก็ตั้งมั่นได้เหมือนกัน อย่างคนโกรธเนี่ย โกรธแล้วก็คิด คิดแล้วก็โกรธ โกรธแล้วก็คิด คิดแล้วก็ทำ ทำแล้วก็มาโกรธอีก ใจมันก็ ตั้งมั่น ลงในอารมณ์ของความโกรธ มันก็เป็นสมาธิแบบหนึ่ง เพราะมัน ดำรงอารมณ์ของความโกรธได้อย่างต่อเนื่องในใจ แต่การที่ใจเราตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันนี้อย่างนี้เนี่ย มันไม่เป็นประโยชน์ มีแต่โทษ เพราะฉะนั้น ท่านก็ จัดไว้ว่าเป็นสมาธิในฝ่ายที่ไม่ดี ก็เป็นมิจฉาสมาธิ เพราะฉะนั้นการที่เรามาฝึกเนี่ยฝึกเพื่อที่จะ ให้มัน มีสัมมาสติเกิดขึ้น จน พัฒนา อารมณ์ในใจของเราตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเดียว จนเป็นสัมมาสมาธิ ให้มันเกิดขึ้นได้ พอมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ใจเราก็ได้คลายไง คลายจากอารมณ์อย่างอื่นสงบระงับจากอารมณ์ต่างๆมาตั้งมั่นอยู่ใน ความสงบ ของ การที่เราอยู่กับลมหายใจ แต่ถ้าเกิดว่า เราพยายาม กำหนดสติ ให้ อยู่ที่ลมหายใจแล้วเนี่ยแน่นอนมารนะมันก็ ต้องพยายามดึงใจของเรา ไม่ให้ใจเราเนี่ยตั้งมั่นอยู่ในความดีอันนี้ได้ พยายามไม่ให้ใจของเราเนี่ย ตั้งมั่นอยู่ในกุศลได้อย่าง ดี อย่างนานๆ มันก็ใช้อะไรมันก็ใช้ตัวเรานี่แหละ มันก็ใช้ความคิดบ้างแหละใช้ร่างกายเราบ้างแหละ มาเป็น สิ่งที่จะคอยดึงความใส่ใจดึงความสนใจของเรา ให้ออกไปจาก ลมหายใจ หรือบางทีว่า เรามีสติ กับลมหายใจมีความสงบสบายเกิดขึ้นในใจแล้วเนี่ย มันก็เอาตัวนี้แหละมาหลอกเรา มาหลอกล่อ ให้ดึงความใส่ใจดึงความสนใจของเราเนี่ย ไปอยู่กับความสงบสบายนี้ เคลื่อนออกจาก สติเฉพาะหน้าที่ลมหายใจ ปล่อยลงไปอยู่กับความสบายความสงบ เพราะฉะนั้นกำลังสติของเรามันก็อ่อนลงไป ความแช่มชื่น ความตื่นรู้จากสติเฉพาะหน้าของเรามันก็แช่เชือนไป แล้วมันก็กลายไปเป็นเข้าภวังค์ พอเข้าภวังค์มันก็ พักผ่อนอย่างเดียว มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่มันก็ดีในระดับคนพักผ่อน แต่การพักผ่อนมันก็ไม่ได้งานไม่ได้น้ำไม่ได้เนื้ออะไรมาก ได้แค่กำลัง เพราะฉะนั้นเราจะ ต้องฝึกให้ ใจของเราเนี่ย มีสติ ที่มันแจ่มชัด รู้ชัด อยู่เสมอๆ รักษาใจให้เรา อยู่กับ สติเฉพาะหน้าที่ลมหายใจให้ได้อยู่บ่อยๆ อยู่เนืองๆอยู่ตลอด พอมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย เวลาที่เราไปอยู่ใน สนามจริง คือในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราก็จะ เป็นผู้ที่เห็นกาย เห็นใจ เห็นความคิด เห็นความรู้สึกของตัวเราเนี่ยได้ ละเอียดละออขึ้น บ่อยขึ้น พอเราเห็นใจ เห็นกาย เห็นความคิด เห็นอารมณ์ในใจของเรา เราก็ มันเป็นพื้นฐานนะที่เราจะ มาคอยดูแลจิตใจแต่ถ้าเราไม่เห็นจิตใจของตัวเอง เราก็บริหารจัดการมันนะได้ไม่ดี เพราะฉะนั้น เราต้องรู้ต้องเห็น จิตใจของเราซะก่อน ก่อนที่เราจะไปพัฒนาความเป็นความสุขความทุกข์ พื้นฐานนี่ต้องอยู่ที่เราเห็นเสียก่อน เพราะการที่เราจะเห็นใจของเราได้ดีเนี่ย ก็ต้องผูกใจของเราไว้ ในที่ที่หนึ่ง ที่เราจะคอยสังเกตมันได้ว่า มันมีพฤติกรรมยังไง มันชอบอะไรไม่ชอบอะไร เราจึงผูกมันไว้ที่ลมหายใจ ที่ สติเฉพาะหน้า เราก็จะ ได้เห็นหน้าตามันชัดเจนขึ้น เห็นพฤติกรรมมันชัดเจนขึ้น เห็นนิสัยของมันชัดเจนขึ้น ก็มันชอบอะไร อะไรที่มันชักจูงใจเราไปได้ง่าย ชักจูงใจเราไปได้ดี แล้วสิ่งที่มันชักจูงใจเราไป มันเป็นสิ่งที่ ถูกต้อง หรือว่าไม่ถูกต้อง เหล่านี้ แล้วถ้าบางครั้งถูกใจ กับ สิ่งที่มันถูกต้องเนี่ย มันคนละอันกัน กำลังใจของเราที่จะ อยู่ในฝ่ายถูกต้องเนี่ย มันมากไหม หรือว่าพ่ายแพ้ให้กับกำลังใจของความอยากอย่างเดียว อยากที่จะไปทำในสิ่งที่ถูกใจอย่างเดียว ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมามันก็จะอยู่ที่ เราเห็นใจเราหรือเปล่า แต่การที่เราจะเห็นใจเนี่ยมันก็ต้องมานั่งนี่แหละนั่งคอยฝึกคอยฝึกตลอดตลอดอย่างนี้แหละ แต่การฝึกเนี่ย มันก็ไม่ใช่มีเฉพาะนั่งสมาธิ นั่งขัดสมาธิหลับตาอย่างเดียว จริงๆแล้วมันก็มีทั้ง เดินก็มี ยืนเดินนั่งนอนนั่นแหละทุกๆอิริยาบถเนี่ยจริงๆมันเป็น ที่ฝึกของเรา แต่ถ้าคนหมู่มากมาฝึกด้วยกันอย่างเงี้ย การที่เรามานั่ง ใช้อิริยาบถนั่งเนี่ยมันก็ ดูจะ ง่ายดูจะสะดวกกว่าเพื่อนแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในคอร์สปฏิบัติธรรม เรากลับมาใช้ชีวิตใน รูปแบบปกติเนี่ย ก็อย่าละเลยที่เราจะหา ชั่วโมงในการเดินจงกรมบ้าง เพราะการที่เราเดินจงกรมเนี่ย แน่นอนโอกาสที่ใจมันจะเข้าภวังค์มันก็ น้อยลง ทำให้เราเนี่ยเห็นกาย มีสติเห็นกายอันหนึ่งเห็นใจอันหนึ่ง มีสติเห็นอารมณ์ในใจอันหนึ่งเห็นความคิดอันหนึ่งได้ดีขึ้น มันก็จะค่อยๆ ทำความเข้าใจละเอียดละออกับใจตัวเองได้ดีขึ้น